สบายดีทุกคนเมื่อนี้ไม่ผุดมีเวลามานังข่วยอูรานมันเสาร์ล้อทุกคนกินข้าวกินข้าวกับซุปซุปเห็ดทุกคนกินข้าวนั่งกินอยู่พื้นแบบสบายสบายกินกับสามีแต่ว่าสามีบางครข,ข,ข้งหลัวหืมหืมอุรานเขาลา,างงอนอู้ ซุปเห็ดแล้วก็เบิ้งงทอร์คัสพร้อมไปน้ำเตินหน้ากรดองก้อนเดียวเติมเลย จะไม่ซอุการอี่รานเรไปแต่ลาก็มานนะประมาณตัวโม่เองน่าดไปีก่องเอหืมวาดดน้อากินขาเด้อ บรรยากาศร้นผ mm. yeah. hmm. ักกวนทุกคนไม่ได้เปรียบีนีอยู่ต่างแดนเร็วคุณเป็วดยงทุกคน้นเล้ g t e e นือหลานร้านแฟร์ปอหลานทุกคน่มก

Nóc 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 nó nóc nó nóc nó nó nóc nó nó nóc nó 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 này nó nó khẩu à? nó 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 nó